ใครก็บอกว่า Gen Z ทำงานด้วยยาก หนักไม่เอาเบาไม่สู้ทำงานวันเดียวลาออกโอ้ยแล้วใครจะอยากไปทำงานด้วย เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็น ถ้ากำลังคิดแบบนี้อยู่เนี่ย ขอให้ฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เอ็ม ซึ่งเป็น Gen Y ก็โดนแปะป้ายแบบเดียวกันเลยค่ะ ตกลงมันเป็นที่ Gen หรือมันเป็นที่มุมมองที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กกันแน่ มุมมองของเด็ก Gen Z เขาเอง เขาก็มีความลำบากเหมือนกันแหละค่ะ จาก World Happiness Report สำรวจความสุขของคนทุกช่วงวัยเนี่ย เขาพบว่า Gen Z มีความสุขน้อยที่สุดเลยนะคะ ทำไมเหรอคะ ใช่ค่ะ Instagram ก็มีส่วนค่ะ โซเชียลมีเดียที่ทำให้เขาเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน แล้วก็คิดว่าตัวเองสวยไม่เท่าทั้งๆที่เพื่อนฟิลเตอร์มาแล้ว ใช้เหมยตูมาแล้วเนี่ย ก็มีส่วนค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ย ก็คือการที่ Gen Z ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่ารายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ใช่ค่ะ มี Gen Z บางคนที่ลาบูบูก็มา คอนเสิร์ตก็ไปนะคะ ค่าใช้จ่ายใดๆเยอะมาก มีค่ะ แต่มีสถิติที่น่ากลัวกว่านั้น และเป็นความจริงว่า Gen Z นั้นมีเงินเดือนที่น้อยมากเมื่อเทียบกันกับ ซี อี โอ ใช่ค่ะ เทียบกับ ซี อี โอ ด้วยนะคะ เมื่อก่อน ซี อี โอ ก็มีเงินมากกว่าพนักงานทั่วไปอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้มีเงินมากกว่าพนักงานทั่วไป เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวค่ะ ในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เงินเดือน ซี อี โอ คิดเป็นประมาณ สี่สิบ เท่าของเงินเดือนพนักงาน แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เงินเดือน ซี อี โอ พุ่งไปค่ะ คิดเป็นเกือบ สี่ร้อย เท่าของเงินเดือนพนักงาน คิดดูสิคะ สี่ร้อย เท่าของเงินเดือนพนักงาน พนักงานจะอยู่ยังไง นั่นแหละค่ะ Gen Z เขาก็เลยคิดว่าเงินเดือนน้อยไม่ยุติธรรมไหมคะ ทำงานถึงชาติหน้ายังลืมตาอ้าปากไม่ได้ Gen Z กับ Gen Y ก็เลยมีการ quiet quitting คืออะไร ก็คือทำงานน้อยที่สุดเท่าที่ตัวเองจะยังไม่โดนไล่ออกไงคะ นอกจากนั้นในญี่ปุ่นเนี่ย คนอายุน้อยหลายคน บัณฑิตจบใหม่ จบปริญญาตรีอย่างดี แต่ไม่ยอมทำงานออฟฟิศ ไม่ยอมทำงานประจำ กลับไปรับงานฟรีแลนซ์ แล้วไม่ใช่ฟรีแลนซ์แบบเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ ฟรีแลนซ์ที่ว่าคือแจกใบปลิวค่ะ โอเค เอ็มไม่ได้ดูถูกคนแจกใบปลิวนะคะ เพียงแค่บอกว่าเนี่ยคือการ quiet quitting ของเขาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่อยากจะทำงานที่มีความเครียดสูง เพราะว่าทำถึงชาติหน้าก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ ส่วนในเกาหลีนะคะ ก็มีการเรียกโซลว่านรกโซชอน คือเขารู้สึกว่าวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยกดขี่ข่มเหงคนรุ่นใหม่อย่างมากเลย จนอยากย้ายประเทศค่ะ Baby Boomer ก็บอกว่า อยากย้ายใช่ไหม ย้ายเลยจ้ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าโลกข้างนอกเป็นยังไง ใจเย็นค่ะ คือหวังว่า Gen X และ Gen Y ที่เป็นผู้บริหารอยู่ในบริษัทคงไม่คิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า Gen Z จะคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมด อันนี้คือสถิติของเอเชียแปซิฟิก ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าต่อต้านไม่ได้ เราก็ต้องเข้าร่วมค่ะ ณ จุดนี้เมื่อเราต้องพึ่งพา Gen Z ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ทางเลือก แต่เขาคือทางรอด เราจะทำยังไงให้ Gen Z มาเป็นพวกเดียวกันกับเรา เราจะทำยังไงเพื่อจะ bring out the best in Gen Z เอ็มมีวิธี สาม ซี ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนค่ะ ว่าเขาต้องการอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะเดาเองด้วยอคติ เราต้องเปลี่ยน mindset ของเราค่ะ ด้วยการ care coach communicate แต่ก่อนหน้านั้นช่วยแสดงความใส่ใจและแคร์ CareerVisa ด้วยการกด subscribe CareerVisa ที เอช Channel กันสักนิดนึงนะคะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย career visa skill dot com แบบทดสอบทักษะฝึกให้คุณชนะทุกสนามสมัครงาน การเงินบัญชีการตลาด การสื่อสารหรือความเป็นผู้นำก็สามารถทดสอบได้ฟรีที่ career visa skill dot com ค่ะ
การแคร์ Gen Z เนี่ย เราก็ต้องใส่ใจค่ะ ว่าเขาต้องการอะไรอยากได้อะไร หลายคนหลายครั้งอคติแปะป้ายเขาไปเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ ทุกเจนน่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่นิสัยเหมือนกันทั้งเจนนะคะ มันก็ต้องนิสัยแตกต่างกันบ้างนะคะ ถ้าเรามีลูกน้องที่เป็นคน Gen Z แล้วมีไม่ถึงสิบคน กรุณาไปใช้ความใส่ใจเข้าใจเขาแต่ละคนว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรดีกว่าไหมคะ แน่นอนค่ะ ว่ามันก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายๆกัน ชอบลาบูบูเหมือนกัน หม้อไฟหมาล่าคอนเสิร์ตลิซ่านะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบแบบนี้ ไปจนถึงว่าเขาชอบให้เราพูดกับเขาแบบไหน เพื่อให้มีข้อมูลพื้นฐาน ถ้าใครยังไม่ได้รู้จัก Gen Z เป็นอย่างดี หรือว่าอยากจะรู้จักกับเขาโดยที่ยังไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขามากนักนะคะ งานที่ Gen Z ต้องการค่ะ มีคุณสมบัติ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง เป็นงานที่ได้รับคำชม เป็นที่ยอมรับ และจะบอกว่าข้อนี้มาก่อน สอง เงินเดือนดีอีกด้วยค่ะ เงินเดือนดีเนี่ยบอกเลยว่าทุกเจนต้องการหมด แต่ว่า Gen Z อยากได้งานที่ได้รับการยอมรับมากกว่างานที่เงินเดือนดีซะอีกค่ะ ข้อสามค่ะ วัฒนธรรมการทำงานที่สนุกสนานค่ะ ข้อสี่ ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขาก็อยากเรียนรู้เติบโตก้าวหน้าเหมือนกันนะ ข้อห้า ได้รับความไว้วางใจในการทำงานค่ะ ไม่ต้องไป micro manage เขามากนะคะ ให้อิสระเขาบ้างค่ะ และนอกจากนั้นอย่าคิดว่า Gen Z ไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ เพราะว่าจากการสำรวจในสหรัฐอเมริกา ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Gen Z อยากได้ feedback มากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ คิดดูสิคะ ปกติแล้วเราให้ feedback กันบ่อยแค่ไหนคะ หัวหน้าเนี่ยให้ feedback ประมาณปีละครั้ง ตอนที่ประเมินผลงานปลายปีจริงไหมคะ ถ้าแคร์เขามากหน่อยก็ให้ feedback เขาบ่อยหน่อยค่ะ Gen Z ไม่ใช่ว่าเขารับฟัง feedback รับฟังคำติไม่ได้ แต่เขาอยากให้มาบอกให้มันทันเวลาค่ะ ไม่ใช่มาบอกอะไรป่านนี้นะคะ มันก็ไม่ทันแล้ว ดังนั้นทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่นการ present ผลงานของ Gen Z เนี่ย ก็อยากให้ให้คำแนะนำติชมเขาหลังจากที่เขา present ไปไม่นาน เพื่อให้เขาเอาไปใช้ต่อได้ค่ะ แต่ว่าหัวหน้าส่วนใหญ่ อย่างที่บอกไปว่าให้ feedback แค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเอง แล้วหัวหน้าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ที่ให้ feedback Gen Z มากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ตามที่เขาต้องการจริงๆ ซึ่งนี่คือที่สหรัฐอเมริกานะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยเอ็มว่าน้อยกว่านี้มากแน่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ Gen Z ต้องการกับสิ่งที่เขาได้ในงานมันไม่ตรงกัน เขาก็เลยไม่ happy ค่ะ ถ้าเราลองแคร์เขาสักนิดหนึ่งใส่ใจว่าเขาต้องการอะไร แล้วปรับตัวเข้าหาเขา เอ็มเชื่อว่าเราจะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และสามารถทำงานร่วมกันได้ C ที่สองค่ะ โค้ช เขาต้องการ feedback ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือโอกาสของเราที่เราจะให้คำแนะนำเขาได้แล้วค่ะ เราช่วยให้เขาคิดได้ เพราะเราหวังดีต่อเขา อยากให้เขาพัฒนาตัวเองได้เต็มศักยภาพค่ะ ผู้บริหารมากมายที่โค้ชไม่เป็นค่ะ เป็นแต่สั่งงาน เอ็มก็เลยจะเสนอ สาม หัวข้อค่ะ ในการโค้ช อย่างที่หนึ่งค่ะ ลองชวนคุย พูดคุยเรื่องงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม อะไรที่ชอบ อะไรที่ไม่ชอบนะคะ สองค่ะ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ให้เขาเห็นค่ะว่ามันมี Career path ในองค์กรนี้ สาม ค่ะ feedback ที่เขามีต่อหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ใช่ค่ะ feedback ที่มีต่อคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณจะเป็นหัวหน้าที่ดี เป็นผู้นำ คุณก็ต้องเปิดกว้างรับ feedback เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น สาม ข้อนี้คือสิ่งที่เราควรจะพูดคุยกับ Gen Z ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นหลายคนบอกว่าไม่สะดวกใจเลยอะ one on one ทีไรไม่รู้จะถามอะไรทุกที นั่งเงียบๆ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการตามงาน แบบนี้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ สิ่งที่ควรจะถามใน one on one meeting ถ้าไม่รู้ว่าจะถามอะไร เอ็มขอให้ ห้า ข้อนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ เดือนที่ผ่านมาโฟกัสเรื่องอะไรอยู่ อันนี้เอ็มตั้งสมมติฐานว่าเรา feedback กันทุกเดือน มี one on one meeting ทุกเดือนนะคะ เขาสามารถพูดได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวที่อยากเล่าค่ะ สอง ค่ะ รู้สึกว่าทำงานได้ดีที่สุดเมื่อไหร่หลังเหตุการณ์ไหน ยกตัวอย่างเช่นมีคนชม หรือว่า มี โอกาสที่เขาได้ challenge ตัวเองเป็นต้น สาม ค่ะ อะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดีบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือว่าใครทำอะไร บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆ ที่เราอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ถ้าเขาบอกเรา เราก็จะได้ระวังไม่ทำสิ่งนั้นต่อไปในอนาคตค่ะ สี่ ค่ะ อะไรที่ทำให้ทำงานดีขึ้น และมีอะไรที่ทำให้ทำงานแย่ลง หลายครั้งบอกเลยว่าเป็นที่ระบบ คือการมี hierarchy มาก การอนุมัติยาวนาน ก็ทำให้เขารู้สึกว่างานไม่สำเร็จสักที ทำไมไม่ผ่านสักที เขาก็ไม่อยากทำ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ควรที่จะรับรู้ไว้ ถ้าแก้ได้ก็แก้ ถ้าแก้ไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ได้ระบายค่ะ ห้า อะไรที่หัวหน้าควรปรับปรุง ใช่ค่ะ คุณนั่นแหละค่ะ ควรปรับปรุงเรื่องไหน อยากให้ยื่นมือช่วยเหลือมากกว่านี้ เรื่องไหนที่ Gen Z อยากได้อิสระในการตัดสินใจเอง นอกจากนี้เรายัง อาจจะให้ Gen Z โค้ชรุ่นพี่บ้างก็ได้ค่ะ โค้ชอะไร Gen Z นี่มันเด็กเมื่อวันซืน เราสามารถ reverse mentoring ในจุดที่เขาถนัดกว่าเราได้ ลองคิดดูดีๆนะคะ ว่าเทคโนโลยีเนี่ยคุณถนัดเข้าเขาไหม Generative เอ ไอ คุณใช้เป็นหรือเปล่า Canva ใช้เก่งหรือยัง Notion ใช้ได้หรือเปล่า เครื่องมือเหล่านี้ เอ็มเชื่อว่า Gen Z เรียนรู้แป๊บเดียวเขาใช้ได้ค่ะ ให้เขามา reverse mentor เรา ให้เขามาโค้ชเราบ้าง เพื่อให้เขาเห็นว่าเราเปิดใจรับฟังเขา และเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ และ C สุดท้ายค่ะ คือ communicate คือการสื่อสารนั่นเอง สื่อสารกับตัวเขาว่าเราทำไป เพราะเราหวังดี หลายครั้ง Gen Z ก็ไม่รู้ค่ะ เอ็มบอกเลยว่าในฐานะอาจารย์นะคะ เอ็มเคยสั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัยหลายอย่างจนเขาไปรายงานผู้บริหารของคณะ เพราะว่าเอ็มไม่ได้บอกเขาค่ะว่าเอ็มต้องการให้เขาทำไปเพื่ออะไร เพื่อเก็บ portfolio เพื่อให้เรซูเม่เขาสวยงาม เพื่อให้เขาสมัครงานได้ดีขึ้น แต่เขาคิดว่าเรามีนอกมีในกับผู้จัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับเรา ดังนั้นสิ่งที่ง่ายมากเลยคือการสื่อสารค่ะ แต่นอกเหนือจากการสื่อสารกับเขาแล้ว ถ้าเราอยากให้มี Gen Z ดีๆ เข้ามาทำงานกับเรามากขึ้น เราต้องทำ employer branding สื่อสารกับคนนอกองค์กร ให้รู้ว่าองค์กรของเราเนี่ยมีอะไรดี และพร้อมจะพัฒนา Gen Z ไปด้วยกันด้วยนะคะ ส่วนการสื่อสารกับตัวเขา เราต้องถามก่อนเลยค่ะ ว่าการสื่อสารแบบไหนที่มีประสิทธิภาพมีประโยชน์กับตัวเขากับ Gen Z มากที่สุดนะคะ ถามลูกน้องเลยค่ะ มีไม่ถึง สิบ คนถาม one on one ได้เลยนะคะ ห้า ข้อนี้ค่ะ หนึ่ง อุปสรรคของการสื่อสารในทีมในปัจจุบันนี้คืออะไร เช่น เคยตำหนิลูกน้องต่อหน้าลูกค้าไหมคะ ต่อหน้าซัพพลายเออร์เคยไหมคะ ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานแทนที่จะพูดตัวต่อตัวเนี่ย อันนี้อาจจะหักหน้าเขาเยอะเกินไป หรือเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่สะดวกใจเลยอะที่หัวหน้าชอบโทรหาตอนหลังเลิกงานอ่ะเป็นต้น ใดๆก็ได้ให้เขาอธิบายมาให้หมด สองค่ะ ช่องทางในการสื่อสารในทีมที่ใช้บ่อยที่สุดคืออะไร แล้วมันมีประสิทธิภาพหรือไม่ หลายองค์กรยังใช้ ไลน์ ในการคุยงานกันนะคะ แล้วก็ลูกน้องก็ไม่ค่อยชอบด้วยค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะคะ บางทีดู ไลน์ เพื่อนไปมา เอ้าดันกดเข้าไปอ่าน ไลน์ ออฟฟิศหลังเวลาเลิกงาน ก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำงานหลังเวลาเลิกโดยที่ไม่ใช่งานด่วน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะรับรู้ได้จากการพูดคุยกับ Gen Z ค่ะ สาม ค่ะ ข้อความเกี่ยวกับอะไรที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุด ถ้าเป็นหมอเนี่ยอาการของคนไข้ที่ต้องเปลี่ยนแผนการรักษาเร่งด่วนเนี่ยก็คือสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเลือกสื่อสารในช่องทางที่ถือว่าด่วนได้ค่ะ มาที่ข้อสี่ค่ะ แต่ละช่องทางตอบภายในกี่ชั่วโมงอ่ะอย่างเช่นอีเมลตอบภายในกี่ชั่วโมง ไลน์ ตอบภายในกี่ชั่วโมง เพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันค่ะ ทั้งตัวคนส่งสารและคนรับสารด้วยนะคะ ทั้งตัว Gen Z แล้วก็คน Gen X Gen Y ด้วย คือ เอ็ม เนี่ยหลายครั้ง เอ็ม รู้สึกหงุดหงิดมากเลยค่ะ ที่น้องเขาโทรมาโดยที่ไม่นัดก่อน เพราะว่าเขาคาดหวังให้เราตอบไลน์ทันที คือเขาส่งไลน์มาแล้วค่ะ แต่ว่า เอ็ม ไม่ได้ตอบเขาภายใน สิบห้า นาที เขาก็โทรมาเลยค่ะ เฮ้ย เรากำลังติดประชุมอยู่ เรากำลังติดธุระอย่างอื่นอยู่ เราก็ต้องวางธุระอย่างอื่นลงและแทรกคิวให้เขา เพราะว่าเขาโทรมา แบบนี้ เอ็ม รู้สึกไม่โอเค อ่ะ คนที่โอเคก็มี แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่โอเคแบบ เอ็ม คุณก็ต้องสื่อสารกับเขาค่ะว่า โอเค ถ้าเป็น ไลน์ เนี่ย ขอเวลาพี่ชั่วโมงนึงนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะอ่าน ถ้าพี่ไม่อ่านภายในชั่วโมงนึง แล้วมันด่วน ค่อยโทรมานะคะ เป็นต้นค่ะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน และข้อห้าค่ะ ช่องทางไหนเอาไว้สำหรับติดต่อฉุกเฉิน ก็อย่างที่บอกไปว่าข้อสามเนี่ยเราคุยกันไว้แล้วว่าข้อความไหนที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด ถ้าข้อความนั้นเราให้ความสำคัญมาก ก็ควรจะติดต่อในช่องทางฉุกเฉินได้ ซึ่งช่องทางฉุกเฉินก็อย่างเช่นการโทรศัพท์โดยที่ไม่ได้นัดเวลาก่อนแบบตะกี้นี้ค่ะ ถ้าในกรณีที่ฉุกเฉินนะคะ ลูกค้าเว็บล่ม ซึ่งเป็นเว็บที่ CareerVisa เป็นคนพัฒนาเนี่ย อย่างเงี้ย โทรมาเลยค่ะ รีบโทรมาอย่างด่วน เพราะว่าไฟไหม้บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปดับก่อน Career Q and A กับ เอ็ม ธีริยา ธีรนาคนาถวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าใครที่มีลูกน้องเป็น Gen Z ลองใช้เทคนิค สาม ซี เพื่อ bring out the best in Gen Z ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ